ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับต่ายนะคะ ในช่อง YouTube กับข้าวแม่แสนนรินทร์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูแก๋งอุ๊บหมูนะคะ เป็นแก๋งอุ๊บแบบต้นตำรับเลยนะคะ ของพม่าเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกเครื่องแกงมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องแกงกันก่อนเนาะ ขั้นแรกนะคะ ใส่อะไรก่อน ขั้นแรกใส่พริกก่อนค่ะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ ใส่พริกลงไป แล้วก็พริกผสมกันสองอย่างนะคะ คือพริกตี้คั่วแล้วนะคะ กับพริกแห้งนะคะ อันนี้คือเฮาเพิ่มความเผ็ดนะคะ พริกตี้บ่คั่วนี่คือบ่เผ็ดนะคะ มันจะออกแดงๆ เฉยๆ แต่แล้วก็พริกเป๋นเม็ดนี่คือพริกแบบทำให้รสชาติเผ็ดหน่อยหนึ่งนะคะ ตำพริกหื้อละเอียดนะคะ ตำพริกหื้อแหลก นี่พริกแหลกนะคะ ขั้นแรก แล้วก็ใส่ไอ้ต่อไป ใส่กะทิ ใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็ใส่หอมขาวนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงปริมาณก็จะนักหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เฮาก็โขลกนะคะ เดี๋ยวโขลกหื้อพริกแกงนะคะ ละเอียดนะคะ ค่ะ อันนี้ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่กะปินะคะ กะปิขนาดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ อันนี้ก็ได้น้ำพริกแก๋งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักออกมาให้ดูนะคะว่า หน้าตาเป็นจะใดนะคะ นี่นะคะ คือพริกแก๋งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาพริกแก๋งนี้นะคะ ไปผัดกับน้ำมันนะคะ วันนี้เราจะเป๋นสามชั้นหรือว่าจะเป๋นสันคอก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เลือกสันคอมานะคะ เสน่ห์ของแก๋งอุ๊บนี่คือต้องมีมันนะคะ มีมันติดหน่อยๆ ถ้าเกิดเราจะเอาสามชั้นมันก็มันนักเกินไปนะคะ อันนี้ก็เลยเลือกเป๋นสันคอนะคะ สันคอนะคะ นี่พริกแก๋งนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี อันนี้เป๋นซอสนะคะ จับซอสขึ้นมาดิ อันนี้เป๋นซอส ซอสโดยเฉพาะเลยนะคะ ตี้แก๋งอุ๊บนะคะ แล้วก็จะมีขมิ้นนะคะ ขมิ้นแล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำป๋า ผงปรุงรสนะคะ อันนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาพริกแก๋งลงไปผัดเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะผัด เอาขมิ้นลงก่อนนะคะ ขมิ้นนะคะ เอาขมิ้นลงไปผัดก่อน ใส่ขมิ้นประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ให้ขมิ้นผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่พริกแก๋งลงไปเลยค่ะ อันนี้คือสูตรแบบออริจินอลเลยนะคะ ต้นตำรับเลย ผัดพริกแก๋งนะคะ โอ้ นี่กลิ่นหอมขมิ้นมากเลยนะคะ พริกแก๋งของทางพม่านี่ก็จะบ่เหมือนพริกแก๋งเฮานะคะ เฮาก็จะใส่พวกเม็ดผักชี บ่าแขว่นอย่างใช่ป่ะ แต่นี่บ่ต้องใส่เลย ใส่แค่หอมขาว หอมแดง ตะไคร้ กะปินะคะ แค่นั้นเองนะคะ เอาไปคั่วนะคะ ผัดพริกแก๋งให้หอมเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาน้ำใส่ปุ๊บมันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในเครื่องแก๋งเนี่ยก็จะเข้าไปในหมูเลยนะคะ ทำให้หมูมีรสชาตินะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยบะสลานะคะ พริกหน้าแบบบะสลาเนี่ยนะคะ ใส่บะสลานะคะ ลงไป หนึ่งซองเลยใช่ไหม
ครึ่งซอง
ครึ่งซองนะคะ ใส่ลงไปแค่ครึ่งซอง เพราะหมูนี่กิโลครึ่งนะคะ หมูตี้เฮาแก๋งอุ๊บวันนี้นี่กิโลครึ่ง ใส่บะสลาครึ่งซองพอนะคะ นี่ผัดไปเลยนะคะ เพื่อที่จะหื้อมันหอมไปเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมบะสลา หอมขมิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เลยใช่ไหม ยัง คั่วแล้วนะคะ พริกนี่คือเขาก็จะคั่วให้มันแบบไม่ไหม้หน่อยนะคะ บ่ใจ้ว่าไหม้ดำนะคะ คือแบบ คือมัน พริกคือมันแบบคั่วคือไหม้หน่อยๆ นะคะ บ่ฮู้จะพูดจั่งใด สูตรของเขานี่ ของทางพม่านี่คือจะคั่วพริกคือแบบไหม้แบบหอมๆ เลยนะคะ แบบนานๆ เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาหมูใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็นสันคอนะคะ สันคอ
อยากกินทอดไหม
สันคอนะคะ ใส่ลง เราจะคั่วก่อนนะคะ ว่ามันจะพอดีขนาดไหน ใส่หมดไหม ใส่หมดนะคะ หมูนี่กิโลครึ่งนะคะ ใส่หมดเลย คืออันเนี้ยหมูใส่ปุ๊บเนี่ย เขาจะปรุงเลยนะคะ ปรุงเพื่อที่จะอุ๊บนะคะ อุ๊บหื้อน้ำแก๋ง หื้อน้ำเนี่ยมันเข้าไปในหมูเลยนะคะ โทษค่ะ เราจะปรุงรสนะคะ กินถึง ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ก็ประมาณสัก 2 ช้อนชานะคะ เกลือ แล้วก็นี่อะไร รสดีนะคะ รสดี รสดีประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ชูรสอีกเล็กน้อยนะคะ ชูรสแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้เครื่องหมู พริกแกงนะคะ เข้ากับหมูเลย นะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ เลยนะคะ นี่จะปรุงเลย ปรุงคั่วไปเรื่อยๆ หื้อหมูมันงวดนะคะ หื้อหมูมันสุกสัก 30-40% นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำใส่เพื่อที่จะอุ๊บนะคะ นะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แม่น้ำบนเนี่ย แม่น้ำบนนั่นน่ะ เออ เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำใส่ลงไปนะคะ น้ำใส่ลงไปหื้อท่วมหมูเลยนะคะ แกงแบบมีน้ำหน่อยๆ เด้อ ไม่ต้องเอาแห้งเกิน อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ พอเอาน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปิดฝา เราก็จะอุ๊บไปเลยนะคะ ประมาณสัก 20 นาทีเนาะ มาอุ๊บประมาณสัก 20 นาทีนะคะ อุ๊บไปเลย นะคะ น้ำใส่แล้ว สีสันนะคะ จะแดงๆ ค่ะ ทีนี้ก็จะเอาฝาปิดไว้นะคะ เดี๋ยวอุ๊บประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนเนาะว่า เสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นจะใดนะคะ อุ๊บเพื่อที่จะหื้อเครื่องแกงทุกอย่างนะเข้าไปในหมูนะคะ ก็ถึงฮ้องแก๋งอุ๊บหมูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นซอสเฉพาะที่เขาใช้ ที่พม่าเขาใช้นะคะ อันนี้มันลบเลือนหมดแล้ว บ่ฮู้มันฮ้องซอส ซอสถั่วเหลืองนะคะ ตราไก่อะค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ นะคะ ยี่ห้อนี้เลย ถ้าใส่แล้วนี่ทำให้หมูสีสวยนะคะ แล้วก็รสชาติหมูนี่ดีขึ้นนะคะ ลองไปหาซื้อต๋ามฮ้านขายของคนไทยอะ น่าจะมีค่ะ ตราไก่นะคะ เป็นซอสถั่วเหลืองตราไก่ ค่ะ นี่เปิดฝานะคะ เปิดฝามาหมั่นคนนะคะ เอาคนสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่สีสวยนะคะ หอมนะคะ เดี๋ยวจะอุ๊บหื้อน้ำเข้าไปในหมูเลยนะคะ หื้อรสชาติหมูได้เลยนะคะ หื้อรสชาติน้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝาต่อนะคะ ปิดฝาแล้วก็อุ๊บแหมสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แก๋งอุ๊บหมูนะคะ แก๋งอุ๊บหมูตี้เฮาแก๋งกั๋นตะกี้นะคะ เสร็จแล้ว แก๋งอุ๊บหมูเนี่ย เสน่ห์มันอยู่ตรงตี้ว่าน้ำมันนะคะ น้ำมันมันหมูอะนะคะ ถ้าบ่มีน้ำมัน มันก็จะบ่ใจ้แก๋งอุ๊บหมูนะคะ มันคล้ายๆ แก๋งฮังเลนะคะ แต่ว่าอันนี้เป๋นสูตรของพม่าเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้บ่ยาก แล้วก็รับรองว่าถ้วยนี้นะคะ ลำแต๊ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ